สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ในงวดประจำวันที่ 11 เดือน 1 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะของฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนไปรับชมของวันที่ 11 นะคะ มาสรุปผลที่สาวโอนได้ให้ไปกันก่อนเนาะของวันที่ 10 นะคะสำหรับสายรูดวิ่งเนาะสาวโอนก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับผลที่ออกนะคะ เฉพาะกิจออก 876 นะคะ 876 เนาะมาในหน่วยเฉพาะกิจนะคะ ตัวนี้หลุดไปนะคะสำหรับล่างออก 82 82 ก็ไม่มีเนาะหน่วยเฉพาะกิจหลุดนะคะสำหรับพิเศษออก 373 นะคะสายรูดวิ่งตัวเด่นนะคะมาเนาะสาวโอนให้วิ่งรูดที่ 3 นะคะ ก็มาเข้าหน่วยพิเศษแล้วเด้อพี่น้อง 3 มาหามเนาะ3773 นะคะพี่น้องเป็นตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยเนาะพี่น้องเข้า3ตัวเลยนะคะสำหรับตารางก็เข้าเด้อพี่น้องให้ตัวเด่นไปที่3แล้วก็7นะคะ ตารางก็เข้าเนาะสายรูดวิ่งก็มานะคะ ยินดีด้วยนะคะ มีพี่ FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางหรือเปล่าเนาะสำหรับสูตร1เม็ดเดียววันนี้นะคะสำหรับพิเศษล่างออก99ตัวนี้หลุดเนาะแล้วก็ปกตินะคะ845 845นะคะ845สายรูดวิ่งหลุดนะคะ มาเข้าเลขตารางเด้อพี่น้อง3ตัวเลยนะคะ8 4 5นะคะสำหรับเลขตารางพี่น้องแตก3ตัวเด้อสำหรับเลขตารางนะคะ แต่สายรูดวิ่งหลุดนะคะ ตัวนี้รูดวิ่งหลุดแต่มาเข้าเลขตารางเนาะสำหรับปกติออก73พี่น้อง73มาอีกแล้วนะคะ มาในสายรูดวิ่งตัวเด่นนะคะ มาตัวกลับอีกแล้วก็ยินดีด้วยนะคะแตก2หน่วยนะคะ สายรูดวิ่งมาตัวเดิมเนาะแล้วก็ VIP นะคะ ตารางเข้าอีกแล้วพี่น้อง VIP เข้า340เนาะ340ก็พี่น้องแตก3หน่วยแตก3ตัวอีกแล้วนะคะ มี3สาวให้เด่นที่3แล้วก็0นะคะ 304นะคะพี่น้อง แตก3ตัวนะคะเลขตารางมา ปกติก็แตก3ตัวนะคะแล้วก็ VIP ก็ยังแตก3ตัวเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะแต่สายรูดวิ่งหลุดนะคะ มาตัวเด่นนะคะแต่ไม่ใช่เลขท้าย2ตัวเนาะตัวเด่นก็มานะคะสายรูดวิ่งเนาะ แล้วก็95นะคะ95ตัวนี้หลุดไปนะคะพี่น้องแตก สายรูดวิ่งเนาะเข้า7337ปกติแล้วก็เข้า พิเศษเนาะ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็เลข3ตัวแตกนะคะเข้าปกติแล้วก็ VIP นะคะเลขตารางเนาะฝากพี่ๆ FC นะคะตามรับชมต่อนะคะของวันที่11นะคะอย่าลืมเลขตารางเด้อพี่น้องวินวินกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่11เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะขอให้เลขตารางมา เข้า3ตัวเลยนะคะเหมือนเมื่อวานเนาะสำหรับวันนี้นะคะ5แล้วก็6 8 3แล้วก็7นะคะแล้วก็9นะคะตัวเด่นนะคะเด่นที่5แล้วก็เด่นที่6สำหรับวันนี้นะคะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ ลองตามกันได้นะคะ สายรูดวิ่งวันนี้สาวโอนชอบ5นะคะ ก็ขอให้มาทั้ง ฮานอยเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะแนวทางวันนี้เนาะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันเนาะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะตัวที่สาวโอนชอบนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น56 58 53นะคะ59 57อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปพิจารณาดูได้เนาะถ้าใครไม่ชอบหลัก5นะคะก็เอา6นะคะไปรูดไปวิ่งเด้อพี่น้อง อย่าลืมเลขตารางนะคะเมื่อวานนี้เข้า3ตัวเลยนะคะมา2หน่วยเนาะ สำหรับวันนี้โชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ